กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เองนะครับก็ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับประจำสัปดาห์หรือว่าแนะนำเกมประจำสัปดาห์กันเช่นเคย ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคมแล้วเนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบกันนะครับก็ในมีนาคมนี้ก็จะมีเกมใหม่ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันอีกเช่นเคย ซึ่งเกมในสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะมีแต่เกมน่าเล่นมากๆนะครับก็สำหรับใครที่รอคอยเกมไหนหรือว่ามองหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่นะครับก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและการไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
So if you love me, how could you leave me so long?
ก็มาอยู่สลับเกมแรกกัน เกมแรกเนี่ยใครที่ชอบดูอนิเมะ My Hero Academia แล้วก็หาเกมใหม่ๆที่เป็นแนว My Hero Academia เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า My Hero Academia The Strongest Hero ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ตะลุยด่านตะลุย dungeon ไปเรื่อยๆภายในตัวเกมนะครับจะมีระบบต่างๆเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่โหมดที่จะเป็นโหมดเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนอื่น หรือว่าจะเป็นโหมด co-op เล่นตามเนื้อเรื่องก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวเกมจะมีระบบการเปิดกาชาปอง มีระบบการอัปเกรดตัวละครด้วย หรือว่าเราเนี่ยสามารถซื้อไอเทมต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการในร้านค้าได้เลย แล้วก็ตัวละครต่างๆ ก็จะมีอยู่ในอนิเมะทั้งหมดเลย ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่จะมีความเหมือนในอนิเมะเลย แล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับยังไม่เปิดใน store ไทยสามารถไปลงทะเบียนรอกันได้ หรือว่าใครที่อยากเล่นเกมนะครับก็สามารถไปเล่นในเซิร์ฟต่างประเทศก่อนได้นั่นเองนะครับผม
Looking back at our time, hoping that we did it right. And give me any.
เกมที่สองเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นแนวแก้ไขปริศนาเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Witch นั่นเองเกม Witch เนี่ยจะเป็นเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี ด้วยที่เราเนี่ยต้องดำเนินตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวเอกที่จะคอยเดินทางไปกอบกู้ทวีปนั่นเองนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะได้เจอพวกตัวละครต่างๆเยอะแยะมากมายเราเนี่ยก็ต้องเล่นตามด่านเล่นตามตัวละครนั้นไปเรื่อยๆซึ่งภายในเกมเล่นไม่ยากแค่เราเนี่ยเรียงเพชรไปเรื่อยก็ในการเรียงเพชรเนี่ยก็จะทำให้ตัวของตัวละครนั้นๆมีเสียงพากย์ขึ้นมาด้วยก็คือเกมนี้จะมีเสียงพากย์ในแต่ละตัวละครด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมในสไตล์แนวนี้อยู่นะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้เป็นเกมที่น่าเล่นแล้วก็มีเนื้อเรื่องให้เราติดตามด้วย เช่นเดียวกันนะครับผม
Daylight comes, I still lose. Comes, I still lose. So will I feel it again? I just don't know. And I'm hoping I'll find a way to let go. So if you love me, how could you leave me so low?
ก็ใจคนที่ชอบดูการ์ตูนกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับการ์ตูนเรื่องบากินะครับสำหรับใครที่ชอบดูเรื่องนี้นะครับแล้วก็อยากหาเกมแนวบากิเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่าบากิ King of Swords นั่นเองนะครับก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่จะยกเนื้อเรื่องในบากิมาใส่ในตัวเกมทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวละครต่างๆก็มีในบากิทั้งหมดเลยเช่นเดียวกันแล้วก็เกมนี้นะครับจะเล่นเป็นแบบตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะก็คือเล่นผ่านด่านเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วก็ส่วนตัวเกมเนี่ยก็จะมีทั้งระบบการเปิดกาชาปองระบบกิจกรรมต่างๆหรือว่าจะเป็นระบบคอตรงคอตุ่มก็มีให้เราเลือกสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ตอนนี้เกมยังไม่ปล่อยให้โหลดใน store ไทยมีเฉพาะใน store ต่างประเทศเท่านั้นนะครับภาพกราฟิกก็จะออกเป็นแนวการ์ตูนภาพมาในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็การเล่นจะการเล่นแบบระบบแนวตั้งด้วยเนาะ
Bring me the light, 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 bring me the light.
เกมที่สี่เนี่ยก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Immortal แล้วสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่ดัดแปลงจากอนิเมะกันอีกแล้วซึ่งตัวเกมในสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะ มีเกมอนิเมะที่เข้ามาแล้วก็ดัดแปลงมาค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเกม Immortal เนี่ยจะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในโลกแห่งหุ่นยนต์ในเรื่องภายในเกมเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องราวในปีปีหนึ่งที่หุ่นยนต์เนี่ยบุกครองโลกแล้วเราเนี่ยก็ต้องหยุดยั้งหุ่นยนต์ตัวต่างๆนั้นให้ได้แล้วก็ภายในเกมเนี่ยจะมีหุ่นยนต์หรือว่ามีตัวละครให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะเปิดกาชาปองได้ตัวไหนเนาะคือแบบจะมีระบบการอัปเกรดตัวละครมีระบบการเปิดกาชาปองมี quest ต่างๆหรือว่าเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมนะครับจะเป็นภาพกราฟิกที่ท่านจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เกมนี้ก็ยังไม่เข้า store ไทยอยู่ใน store ต่างประเทศ
Believe how it all turned out. Bring me the light.
When the night is falling, I feel the darkness.
เกมครึ่งทางเนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมมันๆเล่นเพลินๆอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Cross Out Mobile นะครับก็สำหรับเกม Cross Out Mobile นี่จะเป็นเกมแนวรถยิงกันหก วี เอส หก ที่เราเนี่ยสามารถตกแต่งรถได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะตกแต่งอะไรยังไงจะเลือกปืนเลือกล้อเลือกรถต่างๆได้ตามที่เราชอบเลย แล้วก็โหมดภายในเกมจะเล่นในทั้งโหมดที่เป็นโหมด พี วี พี เล่นกับผู้เล่นคนอื่นหรือว่าจะเป็นโหมดโหมดเล่นกับบอทก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่จะทำออกมาได้ให้สวยนะครับภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมอง บุคคลที่สามนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการหาเกมรถยิงการเล่นอยู่นะครับแล้วก็เป็นเกมที่ port จาก พี ซี เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม สำหรับเกมที่หกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า When the Past Was Around นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาที่เราเนี่ยจะค้นหาเรื่องราวในอดีตของเรากับตัวของคนรักของเราเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแก้ไขปริศนาที่เราเนี่ยเล่นไม่ยากแค่เราเนี่ยต้องแก้ไขปริศนาในแต่ละด่านให้ได้แล้วก็ในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีความยากแตกต่างกันไปด้วยเนาะก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกออกแนวภาพวาดหน่อยภาพโหมดในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม สำหรับเกมที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Chrono Legacy นะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ที่จะบวกผสมแนว อาร์ พี จี เข้าไปด้วยนะครับที่เราเนี่ยต้องจัดทีมแล้วก็นำมาต่อสู้กับศัตรูนะครับภายในเกมเนี่ยเล่นไม่ยากเลยแค่เราเนี่ยเปิดกระจับปองมาเอาตัวละครมาแล้วก็มาจัดทีมต่อสู้กับศัตรูใน quest ต่างๆหรือว่าในด่านต่างๆเลยนะแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีการอัปเกรดตัวละครหรือว่าจะมีการสร้างสิ่งก่อสร้างในหมู่บ้านของเราได้ด้วยนะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงระบบการเล่นของตัวเกมก็จะเป็นระบบการเล่นแบบแนวตั้งด้วยนะครับเนาะไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
You gotta know I was never
เกมที่แปดเนี่ยใครชอบเล่นเกมแบบแนวแข่งรถแล้วก็มองหาเกมที่สนุกสนุกเล่นอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเกมที่มีชื่อว่า Data Wing นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์แข่งรถแต่ว่าไม่ใช่แข่งรถมันจะเป็นลูกศรให้เราเนี่ยแข่งกันในในแต่ละด่านที่เขาเนี่ยกำหนดมาแล้วก็ภายในเกมเนี่ยจะมีด่านมากถึง สี่สิบ ด่านให้เราไปเลือกเล่นกันเลยก็คือค่อนข้างที่เยอะมากมายคือเล่นตัวเกมมันค่อนข้างจะมีความเล่นสนุกแล้วก็จะผสมความยากเข้าไปด้วยนะครับเนาะแล้วแค่เราเนี่ยลากลูกศรให้ไปในทิศทางที่จุดหมายที่เราต้องการนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับเกมนี้นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเนี่ยก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผม เกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Lilumin นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาที่เราเนี่ยจะได้รับ บทเป็นเด็กสาวที่จะลงไปอยู่ในเหมืองร้างแล้วก็ได้ค้นพบคริสตัลวิเศษนะครับที่จะนำพาเขาเนี่ยไปสู่ในสถานที่โบราณแห่งหนึ่งซึ่งภายในเกมเนี่ยเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาที่จะมีความน่ารักภายในตัวแล้วก็จะมีเรื่องราวให้เราเนี่ยไปค้นพบไปเจอกันด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีปริศนาให้เราแก้ไขเยอะแยะมากมายก็แล้วแต่เราเนี่ยจะไปเล่นกันเลยแล้วก็ตัวเกม ภาพกราฟิกเนี่ยจะถือว่าเป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมอง มุมสูงหรือว่าปรับได้เป็นบุคคลที่สามก็ได้นะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะมีราคาที่ต้องซื้อนะครับสำหรับใครที่จะซื้อลองเล่นก็สามารถเข้าไปซื้อแล้วก็ไปลองเล่นกันได้หรือว่าสำหรับใครที่ไม่มีตังก็ลองลดราคาก่อนได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ เกมสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Starina นะครับสำหรับเกม Starina เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในสนามประลองของหุ่นยนต์ที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหุ่นยนต์แห่งหนึ่ง หุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่จะไปประลองกับหุ่นยนต์ต่างๆนะครับตัวเกมไม่ได้มีอะไรมากแค่เราเนี่ยลงไปต่อสู้กับหุ่นยนต์ในแต่ละด่านไปให้ได้แล้วก็ในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีความยากของหุ่นยนต์แตกต่างกันไปด้วยบางตัวก็จะมีอาวุธที่พิเศษบางตัวก็จะว่องไวก็ขึ้นอยู่กับตัวละครหรือว่าขึ้นอยู่กับศัตรูนะครับเราเนี่ยสามารถอัปเกรดอาวุธหรือว่าอัปเกรด ตัวละครของเราให้มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นได้นะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้ภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกไม่กินสเปคเลยมันจะออกแนวพิกเซลพิกเซลหน่อยๆภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Never got to see it through. And I know I feel more pain if we're speaking truth. Cause when the daylight comes, I still lose. Comes, I still lose. So will I feel it again? I just don't know. And I'm hoping I'll find a way to let go.
ก็มีบ้างสำหรับ สิบ เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่คลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเลยกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
I just don't know. Cause when the daylight comes, I still lose. Comes, I still lose. So will I feel it again? I just don't know.